รายงานผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice โครงการเสริมสร้างศักยภาพครูปฐมวัยเพื่อการพัฒนาทักษะทางสมอง อี เอฟ ในการป้องกันและแก้ปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต สอง ชื่อผลงานการจัดกิจกรรมเล่านิทานปิงปิงป๋องแปงรู้เท่าทันภัยร้าย เพื่อพัฒนาทักษะสมอง อี เอฟ ของเด็กปฐมวัย
ฟังยังไม่เข้าใจใช่ไหม
ผู้หญิง
ปิงปิงเป็นผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิง
ปิงปิงเป็นเด็กผู้หญิงใช่ไหมคะ
ใช่
อ่ะปิงปิงเลียนแบบพี่ผึ้งใช่ไหมคะ เลียนแบบน้ำผึ้ง อยากเลียนแบบน้ำผึ้ง ปิงปิงเป็นพี่น้ำผึ้งเป็นตัวอย่างที่ดีไหมคะเด็กๆ
ไม่
เป็นตัวอย่างที่ดีไหม
ไม่
ไม่ดีเลยใช่ไหม เพราะว่าพี่ผึ้งทำอะไร ติดจอ โมโห อะไรอีก
แล้วก็ เดิน
นอน
เดินดึก
นอนดึก ต่อไปข้อที่สอง เพื่อนป๋องแปงคนใดเล่นชิงช้าได้ปลอดภัย อ่ะเด็กๆฟังนะ หนึ่ง เอ็มยืนบนชิงช้า สอง ชีนั่งชิงช้าแล้วให้เพื่อนช่วยกวยสูงสูง สาม บีนั่งกวยชิงช้าเองอย่างช้าๆ หนึ่ง สอง สาม เด็กๆคิดว่าวิธีไหนถูก
สาม
สาม อ่ะ ถูกต้องเก่งมาก ปองแปงหลงทาง
สองแสงหลงทาง
อ่ะ ดูซิว่าปองแปงเขาจะหลงทางยังไง อ่ะ พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วคุณครูจะเล่าแล้วนะ ปองแปงเริ่มงง คงจะหลงทาง แม่เดินอยู่ข้าง หายห่างไปไหน มือที่จับอยู่ ไม่รู้มือใคร ปล่อยมือทันใด มองไปรอบตัว ปองแปงหวั่นกลัว
สองแสงหลายตัว
อ่ะ ปองแปงหวั่นกลัว เด็กๆคิดว่าเขาหวั่นกลัวเรื่องอะไร
ตากลัวลูกโจร
เรื่องอะไร ยาเสพติดเหรอ หรือว่าอะไร ดูเขาไปนั่งตรงไหน
ไปนั่งใต้โต๊ะ
ใต้โต๊ะ
ใช่
อ่ะ เดี๋ยว เอามือวางไว้ตรงไหน ยืดจอขึ้น อ่ะ จากพูดต่อยหอย จอยจอยคุยเก่ง เปลี่ยนเป็นหวั่นเกรงคืนเคงหดหาย ไปถึงน้องสิงฉี่เลอะ ผ้าอ้อมเปื้อนเปิดต้องเปลี่ยนเสื้อผ้า พอถอดผ้าอ้อมเห็นจู ปิงปิงมองดู ไม่เหมือนนี่นะ เก็บความสงสัยอยากรู้ กลับบ้านก้มดู ค้อมตัวกลางขา มามีปิงปิงสงสัย ของหนูทำไม ไม่เหมือนลูกนะ
ผมก็ไม่เห็นเคยฟังหรอก โอ้ จะมานำเสนอ บุหรี่กับไม่สูบบุหรี่ สูบบุหรี่จะเป็นสีดำไม่สูบบุหรี่จะเป็นสีแดง
อ่ะทีนี้เด็กๆกลัวไหมคะ
กลัว
บุหรี่เป็นสิ่งที่ดีไหม
ไม่
ไม่ดี อ่ะดูว่ามาหนึ่งอัน อ่า เป็นรูปทำอะไรคะ ร้องเพลงเป็นกิจกรรมยามว่างที่ดีไหม ดี อ่ะดี ดังนั้นเด็กๆต้องติดฝั่งไหน ฝั่งไหนคะ สิ่งที่ควรทำ